สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการดูรอยร้าวนะครับที่อันตรายนะครับ หลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับที่บอกว่ารอยร้าวเฉียง 45 องศานะครับ เป็นรอยร้าวที่อันตรายเกิดจากการทรุดตัว กำลังจะบอกว่าไม่เสมอไปนะครับ อย่างในรูปเนี่ยเป็นรอยร้าวที่มุมหน้าต่าง 4 ด้านนะครับ รอยร้าวมีขนาดไม่ใหญ่ อย่างนี้เนี่ยเป็นการยืดขยายตัวไม่ได้เกิดจากการทรุดตัว เรามาดูรอยร้าวที่เกิดจากการทรุดตัวกันครับ นะครับก็ไล่ดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรอยร้าวที่เกิดจากการทรุดตัวทั้งนั้นเลย นะครับ จะมีลักษณะเฉียง นะครับ แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ จะไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่สลับไปสลับมานะครับ สังเกตทุกรูปนะครับ จะเป็นลักษณะเฉียงไปด้านใดด้านหนึ่งเสมอ แล้วรอยเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ ถ้าพบรอยร้าวลักษณะนี้นะครับ แนะนำว่าให้ ปรึกษาวิศวกรนะครับ ให้เข้ามาทำการตรวจสอบก่อนนะครับ เพื่อยืนยันว่าเป็นรอยร้าวที่กระทบจากโครงสร้างนะครับ จะได้ให้คำแนะนำในการแก้ไขที่ถูกต้องต่อไป